3ซุปเปอร์สตาร์หมอลำดังค่ะจาก3คณะดัง ซึ่งมีวันคล้ายวันเกิดในเดือนนี้ แล้วก็ใกล้เคียงกันด้วย3ท่านนั้นมีใครบ้างคะบ่าวโจ
ครับผมคนแรกนะครับ คนแรกเป็นน้องอ๋อมแอมละไมแสงทองหรือว่าอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งวันคล้ายวันเกิดของเธอคือวันที่
ค่ะ
10 มกราคมคือเมื่อวานนี้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้แสดงอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์คนไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะมากหมื่นกว่าคน
อ่า อืมโอ
คน้ดูหน้าเวทีหมื่นกว่าคนถือว่าทุบสถิติสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้ว แล้วก็เป็นวันพิเศษของนางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงก็คือมาลัยล้นคอ
โอ้โห ค่ะ
มาลัยเยอะมาก
โอ้โห ขนลุก
มีข่าวลูกทุ่งมาลงด้วยนะ
จริงค่ะ มีข่าวลูกทุ่งค่ะบอกว่า นางฟ้าหมอลำออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะสุดปลื้มวันคล้ายวันเกิดครบ 28 ปี อิ่มบุญอิ่มใจ ทำบุญให้ชีวิตปล่อยเต่าปล่อยปลา ไปโชว์หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จังหวัดเพชรบูรณ์ FC คล้องมาลัยแบงค์ล้นคอ ปังปุริเย่ไปเลย
อืม
10 มกราคม 67 สุขสันต์วันเกิดออมแอมละไมแสงทอง ปีนี้ ครบ 28 ปีบริบูรณ์ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บนฟ้าเฝ้ามองลูกสาวอยู่เสมอ ขอบพระคุณครอบครัวญาติพี่น้องและผู้มีพระคุณทุกท่านที่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของละไม และขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เด็กกำพร้าคนนี้ ได้มีพลังยืนหยัดและเติบโตอย่างสง่างามต่อไป
ครับ
ใครที่คอย support กันจะไม่มีวันลืมค่ะ ลมหายใจชีวิตมิตรภาพที่ดี คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้และตลอดไป ขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะคะ
ครับ
นี่แล้วก็มีแบบว่า FC เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการเนี่ย อวยพรกันสนั่นเลย
ดูสิดูมาลัยสิมาลัยเต็มเลย แล้วมีไปปล่อยเต่าด้วย
และที่สำคัญเนาะน้องออมแอมเหมือน ได้มีการ เขาเรียกว่าให้มามงมาม่าทีมงานแดนสองแดนเซอร์อะไรเนี่ยน้องออมแอมคือเลี้ยงเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับอ่ะจะให้ดูมาลัยก่อน
น้องแอมเลี้ยงเป็นประจำอยู่แล้ว
นี่นะครับ มาลัยเมื่อวานนี้เนาะมาลัยวันคล้ายวันเกิด
โอ้มันมีรูปที่แบบว่าน้องแอมได้เยอะๆเลย
นี่ แล้วมาลัยแบบเยอะมากล้นคอเลยจริงๆเนาะเป็นวัน่เกิดปีแรกเลยดีกว่าที่มาฉลองอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ใช ใช่ บนเวทีหมอลำเลยแหละ
พูดถึงออมแอมเพชรบ้านแพงหรือออมแอมละไมแสงทองเนี่ย
ค่ะ
เธอเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนาะกลางฤดูกาลแล้วก็มาถึงฤดูกาลนี้เป็นนางเอกเต็มตัวฤดูกาลแรกถือว่าทำออกมาได้สุดยอดมากหลังจากที่เราได้ไปชมวันเปิดฤดูกาลแล้วมาถึงวัน
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่เราไปชมล่าสุดเรารู้สึกว่าเห็นถึงพัฒนาการของน้อง
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นการโชว์การฟ้อนก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะ
สวยขึ้นมากแล้วก็ด้วยน้องสวยขึ้นด้วยอีกแหละ
ค่ะ ค่ะ
อายุ28 ปีแต่หน้าเด็กมาก
รูปร่างด้วยแหละรูปร่างน้องแบบว่าโอ้สวยจริงๆน้องแหม่มเอวนิดเดียว
เออ เนาะ หุ่นดีมาก
เอวนิดเดียวโอ้ย
อืม
เอวนิดเดียวสมกับเป็นนางเอกจริง
แต่เก่งจริงเราเคยไปสัมภาษณ์น้องตอนนั้นบอกว่าเอวเท่าไหร่เหลือ27 28 แล้วน้องบอกว่าน้อง่จะลดมาเหลือ23
ๆใช ใช
ซึ่งน้อ่งทำได
ทำได้้
ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนน้องทำได้ถือว่าเก่งมากๆอืม
ใช่ น้องบอกว่าเราคุยกับน้องใช่ไหมน้องบอกว่าน้องฟ้อนตลอดเพราะน้องใช้พลังเยอะในการที่น้องรำอยู่ข้างบนน่ะแล้วมันร้อน
ครับ ก็เหมือนเป็นการ burn กับเอ็กซ์ไซส์ไปเลยอืม
เบอร์เออ คือมันใช้พลังเยอะมากเลยนะพี่ย่าพี่โจคือแบบน้องก็ว่าอย่างนี้เนาะคือแบบเหงื่อมันก็ออกทำให้น้องแบบเหมือนออกกำลังกายไปในตัวเหมือนบาโจบอกอ่ะ
อืม ครับอ่า
น้องออมแอมคนแรกเลย
ครับผมและคนที่สองนะครับ
คนที่สองค่ะก็คือพระเอกอาร์ตอัธชัยใจเกินร้อยค่ะน้องชายของซ้อแอนอรดีนั่นเอง
ครับผม ครับ
น้องอาร์ตเมื่อวานค่ะเพิ่งมีวันคล้ายวันเกิดก็คือวันนี้เนาะวันนี้ 11 มก่ราคมก็คือวันนี้ซึ่งเมื่อวานค่ะน้องอาร์ตอัธชัยเนี่ย
วันนี้เกิดวันนี้ใช
ได้ไปที่ ซื้อที่ดินนะสำนักงานที่ดินเมื่อวานนี้พี่ก็ดูนะพี่ยายาก็ดูเอ๊ะน้องไปซื้ออะไรน้องแล้วน้องก็มาโพสไปซื้อที่
อ๋อ ครับ
บอกว่าพรุ่งนี้ก็วันเกิดแล้วหมายถึงวันนี้ค่ะเหนื่อยมาทั้งปีให้ของขวัญวันเกิดตัวเองปีนี้ได้มาอีกหนึ่งใบไม่ได้อยากอวดนะครับแค่อยากบันทึกไว้เป็นความภูมิใจในตัวเองครับขอบคุณตัวเองขอบคุณพี่บอยอาเจ
อืม ครับ อืม
ที่คอยสนับสนุนน้องครับขอบคุณหมอลำใจเกินร้อยขอบคุณพี่น้อง FC ที่คอย support ทุกแรงสนับสนุนเรื่อยมา
ครับผม
นี่ล่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลย
อืม
และหนึ่งในนั้นก็คือ พี่สาวสุดที่รักอาเจนั่นเอง
ครับ
ก็มาโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดน้องชายบอกว่าเหมือนประมาณว่าเราก็มีกันอยู่สองคนนะ
อืม
แบบนั้นน่ะน่ารักดี
น่ารักแล้วก็คือปีนี้เป็นปีที่พระเอกอาร์ตไปอยู่กับพี่สาวกับพี่เขยใช่ไห่มที่หมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลแรกแต่ถือว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากแฟนคลับต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็พระเอกอาร์ตก็ได้เขาเรียกว่าสร้างผลงานโชว์ผลงาน
น่ารักมากเลย ค่ะ ใช นะฮะ อือฮึ
ไว้บนเวทีสาวไออะไรนะ
หมอลำใจเกินร้อย
หมอลำใจเกินร้อยเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆครับ
ก็อย่างวันเปิดฤดูกาลนะบ่าวโจเราไปชมอาร์ตอัธชัยคือออร่ามากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะทุกคนค่ะคือออร่าจริงๆสมกับเป็นพระเอกออกมานี่คือขาวจั๊วเลย
อืม ออร่าออร่า อืม
อาร์ตหล่อจริงๆหล่อจริงๆสำหรับพระเอกอาร์ตอัธชัยอ่ะเกิดในวันที่
ครับ
11 มกราคมก็คือวันนี้นั่นเองพระเอกอาร์ตอัธชัย
วันนี้นะครับผม แล้วมีอีกหนึ่งคนนะเกิดวันนี้นะ
อีกหนึ่งท่านค่ะ
นางเอกแพรวธิดานางเอกหมอลำเสียงวิหคครับก็มีวันคล้ายวันเกิดคือวันที่
โอ้โหคนนี้ 11 ค่ะวันนี้ค่ะ
11 มกราคมเหมือนกันแล้ววันนี้11วันนี้วันที่ 11เนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มีอีกเลิกงามยามดีอีกงานหนึ่งใช่ไหมอืม
ใช ใช่ค่ะ หลังจากที่น้องแพรธิดาขึ้นบ้านใหม่ไปวันที่ 9 มกราคมคือวันก่อนวัน 9 มกราคมก็คือเสียงหกไปเต็มวงเลยกับคุณดอกเหมยเพญนภา
ครับ อืม ครับอืม
ก็คือม่วนซื่นกันเลยอยู่ที่บ้านน้องแพรธิดา วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องแพรธิดาค่ะ
ครับ
น้องแพรธิดาได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ บอกว่าขึ้นบ้านใหม่ผ่านไปด้วยดี
อืม
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานใหญ่ในชีวิตของหนูนะคะ
ครับ
ขอบคุณของขวัญทุกชิ้น จากพี่ๆแม่ๆทุกคน ขอบคุณเวทีหมอลำเสียงวิหก
อืม
ขอบคุณพี่นก พี่นุพี่ตั้มที่ให้โอกาส ขอบคุณแฟนคลับแพรธิดาที่รักและสนับสนุน
ครับ
ขอบคุณผู้จัดการ ขอบคุณน้องที่ร่วมทางกันมาตลอด ขอบคุณไม่หมดต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่น้องแพรธิดาได้ออกมาขอบคุณเนาะ และหนึ่งในนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยที่ออกมาโพสต์ขอบคุณนั่นก็คือบอสนกพงศกร
อืม
ได้ออกมาโพสต์ขอบเอ้ยไม่ใช่โพสต์ขอบคุณขออภัยค่ะโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดมีไหม
โพสต์อวยพรนี่ครับใช่ นี่บอกว่า HBD นะครับไอขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยสุขสมหวังดังปรารถนาทุกอย่างนะครับนี่นะเป็นโพสต์นี้นะครับ
ค่ะ แล้วบอสนกพงศกรเนาะก็
ครับ
วันก่อนเนาะวันที่วันขึ้นบ้านใหม่เขาได้ไลฟ์สดใช่ไหมแล้วเขาพูดถึงแพรวธิดาเขาพูดถึงแพรวธิดาว่าเส้นทางของแพรวธิดากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่า ครับ
ที่น้องบอกว่าน้องเป็นนางเอกเต็มตัวเนี่ยก็คือฤดูกาล นี้แหละฤดูกาลนี้เต็มเพิ่งจะเป็นแบบเต็มใช่ไหม
ใช่เพราะฤดูกาลที่แล้วก็ขึ้น
ก็ครึ่งครึ่ง
ขึ้นตรง
ค่อนๆเนี่ยเนาะ
ค่อนข้างจะกลางๆแล้วกลางๆฤดูกาลแล้ว
ค่อนๆกลางๆ กลางๆแหละคือ
มาเป็นเต็มตัวคือฤดูกาลนี้เลยเป็นนางเอกเต็มตัว
ใช่ ภาพบอสนกบอกว่าเก็บเงินได้หลายล้านที่เห็นว่าซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยน้องเก็บตั้งแต่น้องเป็นเริ่มเป็นนางเอกนี่แหละเพราะแฟนคลับแรงสนับสนุนแล้วก็เป็นคนมัธยัสถ์
อื ม อืม ครับ
แล้วก็คือเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองสูง มีแฟนคลับแล้วก็ซื่อสัตย์กับแฟนคลับ
อืม
อดออมมัธยัสถ์ถึงสร้างบ้านได้เสร็จในเร็ววันขนาดนี้
เออ แต่
ออกรถก่อนหน้านี้ออกรถอีกนะ
แต่เก่งนะพูดถึงว่าวันนั้นอ่ะที่เราเห็นว่าไม่กี่เดือนนี่เองน้องอัปเดตบ้านอ่ะเพิ่งจะเริ่มก่อสร้างแต่พอตอนนี้ก็คือผ่านไปไม่กี่เดือนขึ้นบ้านใหม่แล้วอ้าว
ค่ะ ใช่ ใช่เร็วมากเร็วมาก
อุ๊ยเร็วจังถือว่าเก่งมากๆเลยนะอืม
เนี่ยน้องแพรธิดานี่แหละที่ชื่นชมอ่ะแล้วก็มีขออนุญาตอ่านโพสต์สักนิดนึงนะคะมีพี่ตั้ม
ครับ อืม
เข้ามาขอบมายินดีด้วยว่ายินดีด้วยนะครับ
อื ม
นี่หลายๆอันเลยแสดงความยินดีกับน้องมีพี่ตั้มเข้ามามีบอสนงบอสโนแหละวันนั้นก็ได้พูดกัน
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มากด้วย คุณภาพจริงๆความสามารถคือล้นจริงๆสมกับดีกรีนางเอกหมอลำจริงๆคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบอสนกบอสนุเนี่ยทำไมถึงเลือกน้องขึ้นมาเป็นนางเอกเพราะว่าเล็งเห็นถึงความสามารถตรงนี้แหละแล้วน้องก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ อือหือ
น้องได้รับโอกาสนั้นแล้วน้องก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าเออเป็นสมควรเป็นของน้องจริงๆแล้วน้องก็ทำให้เราเห็นแล้วว่า
ค่ะ
นี่แหละคือนางเอกหมอลำอีกหนึ่งคนคือแถวห่น้าเนาะนางเอกหมอลำแถวหน้าเลยอีกหนึ่งคนนะครับ
อืม ใช ใช่แถวหน้าเลยน้องแพรวธิดา อ่ะเป็นสามท่านเนาะที่เกิดแบบว่าในเดือนเดียวกันเวลาก็วันก็ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นนางเอกออมแอมนางเอกออมแอมสาวน้อยเพชรบ้านแพ
อืม ครับ
งพระเอกอาร์ตอรรถชัยหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็นางเอกแพรวธิดาหมอลำเสียงวิหก
ครับ
นางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหกนั่นเอง
ครับผมอ่ะให้พี่ยาย่าอวยพรดีกว่าทั้งสามท่านเลย
ค่ะก็ขอให้ทั้ง3คนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีแฟนคลับที่รักแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบผลงานแล้วก็ให้กำลังใจทุกที่ตลอดปีตลอดไปค่ะจนถึงตลอดไปเลยค่ะ
ครับ ครับผมแล้วบ่าวโจ้นะครับก็ขอให้ทั้งสามท่านเลยนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้แฟนคลับรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไปขอให้โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้ แบบว่า อยู่ บนเวทีนี่แหละสร้างความสุข
อ๋อสืบสานอ่ะ
ให้พวกเราได้ชมแบบนี้ตลอดไปดีกว่าเนาะ
ค่ะ แล้วก็ยินดีมากเลยที่ทั้งสามท่านเป็นคนรุ่นใหม่เนาะถือว่ายังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่แล้วก็อยากที่แล้วก็ชื่นชมมากที่มาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมหมอลำอีสานบ้านเราให้คงอยู่สืบต่อไปเรื่อยๆเนาะนี่แหละชื่นชมมากๆเลยนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม ครับผม สวัสดีครั บ